สวัสดีครับ นี่คือ Live ยามเช้านะครับ มีประเด็นเรื่องของไฟป่านะฮะที่มลรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมถ้าติดตามสถานการณ์ก็จะติดตามสถานการณ์แล้วก็เห็นว่ามีบ้านที่พักของดารานักแสดงชื่อดังที่ถูกเผาทำลาย ไปหลายหลังนะฮะหลายคนนะครับ ก็ถ้าจะอัปเดตในส่วนนั้นก็ได้แต่ว่าเท้าความนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะถ้าให้ดูในรายงานเช่นนี้อ้างอิงของ Voice of America นะครับไฟป่าที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อค่ำวันอังคารที่ผ่านมาใกล้กับเขตอนุรักษ์ธรรมชาติทางตะวันออกเฉียงเหนือของนครลอสแอนเจลิส ก่อนที่จะลุกลามอย่างรวดเร็วมีรายงานการอพยพที่ศูนย์ดูแลผู้สูงวัยที่ต้องนำผู้สูงอายุที่อยู่ภายในออกมาที่บริเวณลานจอดรถด้วยวีลแชร์นะฮะด้วยรถเข็นและก็เตียงคนไข้เนื่องจากอาคารนั้นเสียหายจากไฟป่า นอกจากนี้ยังมีไฟป่าอีกพิกัดหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันเดียวกัน ได้สร้างความเสียหายให้กับย่าน Pacific Palisades พื้นที่เชิงเขาที่เป็นย่านที่พักอาศัยของคนดังในแคลิฟอร์เนียถนนหนทางไม่สามารถใช้การได้เนื่องจากผู้คนตัดสินใจทิ้งรถและก็เดินเท้าเพื่อหลบหนีจากไฟป่ารุนแรงการจราจรที่ติดขัดในย่านดังกล่าวทำให้รถฉุกเฉินไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้และบ้านเรือนและธุรกิจเสียหายอย่างหนักตลอดเส้นทางไฟป่า ถ้าคุณดูตามที่สำนักข่าวต่างๆรายงานเนี่ยมันก็จะมีภาพซึ่งปรากฏ ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ ไฟป่าพิกัดที่3เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลา 22:30 น.ของวันอังคารซึ่งทำให้ต้องอพยพอย่างเร่งด่วนในซิลมาในซานเฟอร์นันโดวัลเลย์ทางตอนเหนือของนครลอสแอนเจลิสอีกทั้งยังมีรายงานไฟป่าลามไปยังย่านมาเลบูด้วยเช่นกัน นี่เป็นย่านซึ่งปกติที่พักอาศัยเนี่ยจะราคาสูงนะครับแล้วก็ที่ดินก็จะราคาแพง และก็จะทำให้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ซึ่งมีฐานะค่อนข้างดีเนี่ยจะมีบ้านสวยๆงามๆแต่ว่าก็เป็นพื้นที่ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าอยู่เสมอนะฮะแค่บังเอิญในรอบนี้ มันไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็วมาก แล้วก็ลามไปไกลเกินกว่าปกติที่ไฟป่าในแต่ละปีจะมีนะครับ มีพิกัดที่นอกเหนือไปจากซิลมาในย่านซานเฟอร์นันโดวัลเลย์แล้วก็มาเลบูเนี่ย ก็ยังมีพิกัดไฟป่าที่ 4 ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันพุธที่โคเชล่านะฮะ พื้นที่ดังๆทั้งนั้นนะฮะซึ่งสาเหตุของไฟป่ายังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนแต่ว่าไฟป่ามันก็เกิดขึ้นมีหลากหลายเหตุผลนะฮะ คุณจะเชื่อมโยงไปถึงประเด็นเรื่องภูมิอากาศก็ได้คุณจะเชื่อมโยงไปถึง ระดับของอุณหภูมิแล้วก็ความเสี่ยงที่มันมีอยู่ในป่า คือระดับของอุณหภูมิในที่นี้ไม่ใช่ระดับของอุณหภูมิร้อนและเย็นเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเราพูดถึงความชื้นนะฮะระดับความแห้ง นอกเหนือไปจากนั้นมันมีเรื่องอื่นๆซึ่งอาจจะต้องรวมไปถึง ความไม่มีประสิทธิภาพในการจัดพื้นที่ป่าในการเคลียร์บางพื้นที่ซึ่งจำเป็นต้องเคลียร์เพื่อป้องกันปัญหาไฟไหม้ป่า เสร็จแล้วก็มีปัญหา พฤติกรรมของมนุษย์ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยจุดเริ่มต้นเป็นผู้ซึ่งจุดชนวนก็ได้ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะมันเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วก็มันก็ดูเหมือนว่าไม่สามารถควบคุมได้ มันแค่อยู่ที่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไฟไหม้ป่าใหญ่ขนาดไหน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกและก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะฮะ ถ้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยตามที่ VOA รายงานไฟป่าแคลิฟอร์เนียในรอบนี้โหมหนักเนื่องจากกระแสลมรุนแรงประมาณเกือบ100กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวันอังคารแล้วก็ได้ยกระดับเป็น129กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เราพูดถึงระดับ129กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งสูงขึ้นจากเฉลี่ยก่อนนี้ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งก็เป็นไฟซึ่ง ลมเป็นลมซึ่งแรงอยู่แล้วลมแรง อากาศแห้ง ต้นไม้เก่าๆแก่ๆแห้งๆสีแบบเทาๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะฮะแบบนั้นอ่ะ เต็มเพียบ นะฮะแล้ว มันเป็นพื้นที่ซึ่งเป็น perfect storm อ่ะสำหรับไฟไหม้ป่าซึ่ง คุณไม่ต้องเป็นโจโรแกนหรือไม่ต้องเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่ต้องเป็นแกวินนิวซัมเนี่ยคุณเป็นผู้ซึ่งไม่ต้องเชี่ยวชาญด้าน ปัญหาปัจจัยต่างๆซึ่งนำมาสู่ไฟไหม้ป่าเนี่ยคุณก็จะพอวิเคราะห์ได้อยู่แล้วว่าทั้งหมดนี้มันย่อมเกิดขึ้น เมื่อใดเมื่อหนึ่งนะฮะ ถ้าไปดูในบางบริเวณเนี่ยนะฮะกระแสลมรุนแรง อาจจะยกระดับสูงบริเวณเทือกเขาแล้วก็เชิงเขาสูงถึง160กิโลเมตรต่อชั่วโมง160กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะบางพื้นที่ ลมแรงมาก เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่พอไฟจุดติดแล้วพอมีลมแรงเนี่ยคราวนี้มันยิ่งพัดแล้วก็ลามไปเรื่อยๆแล้วมันลามไปถึงจุดที่ปกติเนี่ย ไม่ใช่เป็นจุดที่จะเกิดไฟไหม้ป่านะฮะมันลาม ไปสู่ residential area ซึ่ง อยู่ใกล้ติดกับป่านะฮะ อยู่ในป่าก็มีด้วยแต่ว่าอยู่ใกล้ชิดกับบริเวณซึ่งป่านั้นทึบเนี่ยก็มีเช่นเดียวกัน คณะหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาสหรัฐเขาระบุว่ากระแสลมรุนแรงเนี่ยยังเป็นอุปสรรคต่อการดับไฟป่าไปจนถึงอย่างน้อย 18 นาฬิกาของวันพุธ อย่างไรก็ดีทั้งหมดนี้เนี่ยลากยาวมาจนถึงวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เนี่ย ประเด็นก็คือว่ามัน ไม่สามารถได้รับการดับไฟป่าสักทีนะฮะแล้วก็ ผู้ว่าการมลรัฐแคลิฟอร์เนียแกวินนิวซัมเนี่ยโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงประมาณ 1,400 คนได้พยายามควบคุมไฟป่า และก็ทำทุกวิถีทาง เพื่อจะช่วยชีวิตผู้คนจากภัยพิบัตินี้ ประเมินความเสียหายนะฮะจริงๆถ้าไปดูตัวเลขคนตายเนี่ยมันจะดูไม่สูงแต่ว่าการทำลายล้างทางเศรษฐกิจเนี่ยมันมหาศาลเราพูดถึงอาคารประมาณ 13,000 แห่งนะฮะ แล้วประชาชนประมาณ 100,000 กว่ารายซึ่งต้องอพยพออกจากบ้านช่องของตนเอง สภาพอากาศแปรปรวนในรอบนี้ยังทำให้ประธานาธิบดีสหรัฐยกเลิกกำหนดการเดินทางไปต่างประเทศ ครั้งสุดท้ายในช่วงซึ่งดำรงตำแหน่ง แล้วก็ ยกเลิกกำหนดการเดินทางมาที่ Riverside County นะที่ผู้นำสหรัฐจะประกาศการสร้างอนุสาวรีย์2แห่งในแคลิฟอร์เนียก็ยกเลิกแผนการนั้นด้วย แต่ไบเดนเขายังอยู่ที่นครลอสแอนเจลิสนะครับเพื่อมอนิเตอร์สถานการณ์ รัฐบาลกลางสหรัฐก็มีการช่วยบรรเทาภัยพิบัติผ่าน Federal Emergency Management Agency หรือ FEMA ด้วย ฤดูกาลที่เกิดไฟป่ารุนแรงในแคลิฟอร์เนียเริ่มต้นในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมในแต่ละปี จนถึงเดือนตุลาคมด้วยนะฮะอ้างอิงจาก Western Fire Chiefs Association แต่ไฟป่าในเดือนมกราคมนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนัก เพราะเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี 2022 เมื่อไม่นานมานี้เอง แล้วก็มีไฟป่าถึง 10 ครั้งในเดือนของมกราคมของปี 2021 ไฟป่าเกิดขึ้นบ่อยในแคลิฟอร์เนีย แต่ว่าแต่ละรอบเนี่ยมันไม่ได้ ลุกโชนขนาดนี้ นะครับรอบนี้มันอาการหนักมากเป็นพิเศษนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ข้อมูลล่าสุดชี้ให้เห็นได้ว่าฤดูไฟป่าเริ่มต้นขึ้นเร็วและสิ้นสุด ช้าลงกว่าปกติเนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นและปริมาณฝนซึ่งลดลง อันมีผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทำให้ฝนที่จะช่วยดับไฟป่ามาช้ากว่าที่ควรจะเป็น คุณจะโทษภูมิอากาศก็ได้เอาจริงแล้วแต่ว่าคุณอาจจะโทษศักยภาพของ หน่วยงานรัฐในแคลิฟอร์เนียที่ด้อยในที่นี้คือบกพร่องผมเข้าใจว่ามันมีวิธีการรับมือในการ ที่จะต้องมีการเคลียร์บางพื้นที่นะฮะ ที่เป็นซากไม้เก่าๆแห้งๆซึ่งมันกองอยู่ หรือบางทีมันอาจจะเป็นพื้นที่ซึ่ง คือเคยฟังผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์เรื่องนี้ซึ่งผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะพูดถึงเรื่องนี้มากแต่ว่าบังเอิญ มันกลายมาเป็นข่าวสำคัญใน pop culture บ้านคนดังเนี่ยนะเผาไหม้หมดเลย ตั้งแต่เจมส์วูดยันแพริสฮิลตันยันแอนโทนีฮอปกินส์ นะครับมันก็เลยอยู่ในข่าวแหละจริงๆแล้วนะฮะคือมันอยู่ในข่าวไม่ใช่เพราะว่าไฟไหม้ป่า มันอยู่ในข่าวเพราะว่าไฟไหม้ป่าจนมันลุกลามบานปลายลุกโชนไปถึงบ้านเรือนของอภิมหาเศรษฐีเซเลบริตี้ดารานักแสดงฮอลลีวูดนะฮะนั่นคือเหตุผลที่มันมีความสำคัญในเชิงข่าว ถ้าไปดูรายงานอีกชิ้นหนึ่งใน BBC หัวหน้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในมลรัฐแคลิฟอร์เนียให้สัมภาษณ์ว่าไฟไหม้ป่าพื้นที่ฮอลลีวูดฮิลส์เนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็ว ขณะที่การควบคุมสถานการณ์ถือว่าเป็นศูนย์เนื่องจากมีกระแสลมแรงอย่างต่อเนื่อง ลมความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันทำให้คุณดับไฟป่าไม่ได้ เขากลัวกันถึงขั้นว่าป้ายฮอลลีวูดเนี่ยจะไหม้ไปด้วย ผมก็ไม่รู้ว่ามันล่าสุดมันไปถึงไหนแล้วนะฮะ แต่เอาเป็นว่าผู้อพยพเนี่ยนะ 137,000 คนได้ออกจากพื้นที่ ขณะที่ต้องระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า 1,400 คน แต่ว่าดับไม่ได้แล้วฮะ ดับไม่ได้ มันป้องกันไม่ให้เกิดอาจจะมีโอกาสในการเคลียร์พื้นที่บ้าง แต่ว่ามันดับยากมาก สรุปอีกครั้งนะฮะ นอกเหนือไปจาก ไฟป่าพาเลเซดส์เพลิงเผาผลาญพื้นที่จากระยะเริ่มต้น 50 ไร่เป็นกว่า 500 ไร่ภายในเวลา 20 นาที แล้วก็ในช่วงคืนวันพุธพื้นที่ไฟป่าเผาผลาญไปเพิ่มขึ้นมากกว่า 40,480 ไร่ นั่นเฉพาะไฟป่าที่พาเลเซด ทำให้ต้องอพยพผู้คน ออกมาจากพื้นที่เฉพาะพาเลเซดเนี่ย 30,000 คนซึ่งต้องอพยพออกจากบ้านเรือน เราพูดถึงคนทั่วไป เราพูดถึงเซเลบเราพูดถึงบ้านใหญ่ บ้านกลาง บ้านเล็ก ย่านนี้เป็นย่านไฮโซ ย่านคนรวย แต่ว่าถ้าคุณมาห่างๆจากบริเวณ Pacific Palisades มันก็มีย่านซึ่งไม่ได้รวยนักหนา คือมัน ลุกโชนในแบบที่เละเทะหมดเลยฮะทั้งแคลิฟอร์เนีย แล้วมันดับไม่ลง มันดับไม่ลงในแบบที่คุณเห็นเพลิงเนี่ยนะฮะ ภาพที่คุณเห็นเนี่ย มันอย่างกับนรก ลงแคลิฟอร์เนียทั้งเป็นเผาทั้งเป็นนะฮะ ในรายงานของ BBC ระบุต่อว่ามีไฟป่าอีตันซึ่ง 6 ชั่วโมงแรกเนี่ยไฟป่าอีตันลุกลามครอบคลุมพื้นที่กว่า 2,530 ไร่ โดยมีจุดเริ่มต้นที่ อัลอาดาดีนาซึ่งตั้งอยู่บนเนินเขา ในเมืองพาซาดีนา พาซาดีนาเป็นย่านซึ่งสวยนะฮะแล้วเนินเขาก็ค่อนข้างน่าอยู่ ตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยในช่วง 18:30 น.ของเย็นวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย ในย่านนั้นก็มีรายงานผู้เสียชีวิตนะฮะ ไฟกินพื้นที่ไปประมาณ 25,300 ไร่ มีย่านเฮิร์สนะฮะไฟป่าย่านเฮิร์ส กลุ่มเพลิงอยู่บริเวณด้านเหนือของ เมืองซานเฟอร์นันโด ซานเฟอร์นันโดเกิดไฟป่าขึ้น ตั้งแต่อังคารนะฮะแล้วก็ลามมาถึงทุกวันนี้พื้นที่ไฟเนี่ยกินไปประมาณ 2,150 ไร่ แล้วก็มีไฟป่าวูดลีย์นะฮะเริ่มปะทุขึ้นในสวนสาธารณะวูดลีย์ 6:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นในวันพุธ หน่วยดับเพลิงของนครลอสแอนเจลิสระบุว่าสามารถควบคุมเพลิงในไฟป่าวูดลีย์ได้ เสร็จแล้วก็มีไฟป่า โอลิวัสนะเกิดขึ้นบริเวณเขตเวนทูรา ทางตะวันตกเฉียงเหนือของนครลอสแอนเจลิส กินอาณาเขตประมาณ 27 ไร่ในบริเวณนี้สถานการณ์ควบคุมได้ แล้วก็มีไฟป่าลีเดีย ไฟป่าลีเดียเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาวันพุธนะฮะตามเวลาท้องถิ่น บนพื้นที่ภูเขาแอตเตันทางตอนเหนือของนครลอสแอนเจลิสกินพื้นที่ไปแล้วเกือบ 885 ไร่ และสามารถควบคุมเพลิงได้ประมาณ 40% ทั้งหมดนี้เดี๋ยวถึงเวลามันก็จะเผาไหม้ต่อ แล้วมันก็จะจบ เดี๋ยวตื่นมาวันหนึ่งมันก็จะจบไม่กี่วันข้างหน้า มันจะมีบทเรียนต่างๆนานา แต่ส่วนใหญ่แล้วบทเรียนต่างๆเหล่านั้นก็จะไม่ถูกหยิบยกมาใช้เพื่อป้องปรามเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟไหม้ป่าเกิดขึ้นอีก ส่วนใหญ่แล้วมันไม่ใช่วัวหายแล้วล้อมคอกนะฮะ มันจะเป็นไฟไหม้ป่าเสร็จแล้วก็พยายามอธิบายว่าควรที่จะป้องกันอย่างไร เสร็จแล้วก็ผ่านพ้นไปเสร็จแล้ว พอถึงฤดูแห่งไฟไหม้ป่าอีกรอบ มันก็จะไหม้อีกรอบ มันเป็นความล้มเหลวต่อเนื่อง ในการป้องกันปัญหานี้เชิงระบบ ไฟไหม้ป่าในแคลิฟอร์เนียเกิดขึ้นทุกปีและแล้วแต่ว่าในแต่ละปีเนี่ยมันจะร้ายกาจในระดับที่เผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเซเลบริตี้เยอะแยะขนาดไหน เอาจริง ๆ แล้วผมจะเปรียบเทียบเลยว่ามันเหมือนปัญหาน้ำท่วมในไทย ก็คือว่าน้ำท่วมในไทยเนี่ยทุกปีเราก็บ่นกันใช่ไหมฮะ ทุกปีเราก็โทษรัฐบาลกันใช่ไหมฮะ ทุกปีเราก็มีนักวิเคราะห์อธิบายถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาเชิงระบบเชิงโครงสร้างใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็จะมีงบประมาณซึ่งอนุมัติมาจากหน่วยงานรัฐในการแก้ปัญหาใช่ไหมฮะเสร็จแล้วถึงเวลาก็จะมีน้ำท่วมอีกรอบ อารมณ์เดียวกัน ไฟไหม้ป่าแคลิฟอร์เนีย คือข่าวรีไซเคิลเหมือนกันกับข่าวน้ำท่วมไทย แต่บังเอิญในปีนี้ และในเดือนนี้มันโหดมาก มันโหดมากในแบบที่ ดับไม่ลง ลมแรง เกณฑ์ของลมคือนี่จากประมาณ 50 กิโลเมตรถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงมาก มีไฟป่าซันเซ็ตเกิดขึ้น 18 นาฬิกาในพื้นที่ฮอลลีวูดฮิลส์เลย ย่านที่อยู่อาศัยที่สามารถมองเห็นย่านประวัติศาสตร์ของเมืองไฟลุกลามกินพื้นที่ไปแล้วประมาณ 130 ไร่ฮอลลีวูดฮิลส์นะฮะ ดังกว่านี้ก็หายากแล้ว ผลการวิจัยชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งในการเกิดไฟป่าครั้งนี้ BBC รายงานว่ากระแสลมซึ่งพัดแรง และความแห้งแล้งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดไฟป่า กลางฤดูหนาวที่กำลังลุกลามทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศน่าจะมีบทบาทสำคัญ อย่างไรก็ตามงานวิจัยของรัฐบาลสหรัฐยังคลุมเครือในแง่การเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กับไฟป่าที่มีขนาดใหญ่กว่า และรุนแรงมากกว่าในภาคตะวันตกของสหรัฐอเมริกา มีภาพ overview ให้ดูด้วยนะฮะว่ามีพื้นที่ เพลิงไหม้ที่ไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Hurst Lydia Eaton Woodley Oliva Sunset แล้วก็ Palisades การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมถึงอุณหภูมิที่สูงขึ้นความแห้งแล้งที่ยืดเยื้อ การสูญเสียน้ำในชั้นบรรยากาศเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญในการเพิ่มความเสี่ยงและพื้นที่เกิดไฟป่าทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา นี่เป็นมุมมองขององค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติ อย่างไรก็ดีหลังจากฤดูร้อนซึ่งอบอุ่นมาก และไม่มีฝนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ยิ่งทำให้แคลิฟอร์เนียมีความเสี่ยงมากเป็นพิเศษ ขาดฝนก็มีความเสี่ยง อากาศแห้ง ไม้แห้งก็มีความเสี่ยง แต่ต่อให้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในแบบที่เป็นอยู่ คือไม่ได้มี climatic change ระดับใหญ่ในแบบที่เป็นอยู่ ไฟไหม้ป่าก็ยังเป็นภัยคุกคามสำหรับป่าในแคลิฟอร์เนียอยู่ดี คือหมายความว่าสิ่งที่ผมพยายามอธิบาย ก็คือว่าคุณจะต้องทำความเข้าใจว่า ปัจจัยด้านการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศมีผล เอื้อให้ไฟไหม้ป่าได้ง่ายขึ้น หรือบ่อยขึ้นด้วย เสร็จแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ต่อให้ไม่มีปัจจัยนี้ ไฟมันก็ไหม้ป่าแคลิฟอร์เนียหนักอยู่ดี ระดับความเสี่ยงอาจจะไม่เยอะเท่า ระดับความเสี่ยงทวีคูณขึ้นมาเพราะ climate change แต่ว่าระดับความเสี่ยงก็สูงอยู่ดี ถึงแม้ว่าสมมุติว่าไม่มีปัญหา global warming นี่ผมพยายามพูดอย่างแฟร์ๆที่สุดนะฮะ ในมุมมองของคนซึ่งเขาเจอกับปัญหาไฟไหม้ป่าในแคลิฟอร์เนียมาเป็นเวลา เป็นร้อยๆปีนะฮะ สภาพอากาศที่แห้งประกอบกับลมซานตาอานาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติทำให้เกิดไฟลุกลามอย่างรวดเร็วและเป็นอันตรายตามที่เห็นในนครลอสแอนเจลิสและเขตเวนทูราที่อยู่ใกล้เคียง โดยทั่วไปแล้วฤดูไฟป่าในแคลิฟอร์เนียจะขยายออกไปในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม แต่ตามที่แกวินนิวซัมผู้ว่าการแคลิฟอร์เนียกล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวันอังคาร ขณะนี้ปัญหาไฟไหม้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดไป ไม่มีฤดูไฟป่าแล้ว มันเป็นปีแห่งไฟ คือมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ความเสียหายทางเศรษฐกิจประมาณตามที่ BBC รายงานเนี่ยคาดการณ์ว่าอยู่ที่1 ล้านนะฮะ730,000 ล้านบาท 1.73 ล้านล้านบาท เว็บไซต์ AccuWeather ผู้ให้บริการด้านพยากรณ์อากาศเชิงพาณิชย์ คาดการณ์ว่าไฟป่าแคลิฟอร์เนียอาจจะสร้างความเสียหายแก่ทางเศรษฐกิจประมาณ 5.2 ถึง 5.7 หมื่นล้านดอลลาร์ 52 ถึง 57 billion US คือประมาณ 1.8 ล้านล้านบาทนะฮะ มหาศาลนะฮะ มหาศาล คาดว่าจะมีสิ่งก่อสร้างซึ่งได้รับความเสียหายเพิ่มเติมจากเหตุไฟป่า และอาจจะทำให้ไฟป่าครั้งนี้ เป็นครั้งที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของแคลิฟอร์เนีย ในแง่ของจำนวนสิ่งปลูกสร้างที่พังเสียหายและความสูญเสียทางเศรษฐกิจ สิ่งหนึ่งซึ่งแน่ชัด อันนี้เป็นหัวหน้า ฝ่ายอุตุนิยมวิทยาของ AccuWeather สิ่งที่แน่ๆก็คือว่าจะไม่มีใครไปปลูกบ้านในย่านต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งไฟไหม้ป่าอีกแล้ว บ้านแพงๆของเซเลบริตี้เนี่ย เขาก็ไปหามลรัฐอื่นที่จะอยู่อาศัย ดารานักแสดงในสหรัฐเนี่ยเขาก็จะค่อยๆทยอยออกจากมลรัฐแคลิฟอร์เนียในย่านนี้ อยู่ย่านอื่นในแคลิฟอร์เนียอากาศก็ดีนะฮะ และจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องอยู่แคลิฟอร์เนียก็ได้ถึงแม้ว่าเป็นดารานักแสดง ผลกระทบต่อคนบันเทิงสหรัฐมหาศาลในรอบนี้อย่างแน่นอน ได้มีการประกาศเลื่อนวันประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์นะครับครั้งที่ 97 เนี่ย ตอนแรกจะประกาศ 17 มกราคม เขาขยับออกไปเป็น 19 มกราคม และขยายเวลาการลงคะแนนของสมาชิกไปจนถึง 14 มกราคมด้วย ในแถลงการดังกล่าวของ Academy of Motion Picture Arts and Sciences สถาบันศิลปะ และวิทยาการภาพยนตร์ ระบุว่าเสียใจต่อผู้ซึ่งได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะสมาชิกในวงการบันเทิงที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากไฟป่า Billy Crystal Paris Hilton ดาราอีกเพียบนะฮะซึ่งเป็นเหยื่อในรอบนี้ คือไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันเกิดขึ้นบ่อยก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบที่ทำลายล้างดุขนาดนี้ อันนี้ดุแบบเป็น fire burning from hell ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ผมพูดไว้ว่ามีข่าวเกี่ยวกับการขายอาวุธเนี่ยนะฮะให้ดูสั้นๆนิดหนึ่งสวีเดนเนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อ รถถังจากเยอรมัน 44 คันนะฮะในรายงานข่าวของ DW เนี่ยเขาเขียนว่า Sweden will buy 44 new German Leopard 2 A8 battle tanks as they aim to modernize their existing military arsenal. It will cost them จะใช้งบประมาณในการซื้อรถถังเหล่านี้ สูงจนทำให้ทั้งหมดงบประมาณกระทรวงกลาโหม ซึ่งอัดฉีดเข้ามาในการเพิ่มศักยภาพด้านยุทโธปกรณ์ ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสวีเดนพาลจอห์นสันได้ระบุก็คือจะมีงบอัดฉีดเข้ามาเพิ่มเติม 1,900 ล้านยูโรนะฮะ 22,000 ล้าน Swedish kroner. Of the new acquisitions, 10 will replace tanks donated by Sweden to Ukraine. อ๋อเขาจะซื้อรถถังมา 44 คัน 10 ใน 44 จะเอามาแทนที่รถถังซึ่งส่งไปให้ยูเครน แล้วก็จะมีการปรับ maintain เขาเรียก renovate ปรับรถถังเดิมอีก 66 คัน ให้ดีขึ้นด้วยเป็นการอัปเกรด อันนี้ก็น่าตื่นเต้นดีนะฮะ พูดถึงข่าวทหารนะครับ มีข่าวเกี่ยวกับโจเซฟโออุนนะฮะเขาได้รับการเลือกเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของประเทศเลบานอน โจเซฟโออุน Lebanese Army Chief นะฮะเป็นผบทบของประเทศเลบานอน ได้รับการเลือกให้เป็นประธานาธิบดีเมื่อวานนี้อายุ 60 ปีนะครับ เขาเป็นคนซึ่งไม่ค่อยได้มีชื่อเสียงในระดับสากลสักเท่าไหร่ เพราะว่ากองทัพเลบานอนไม่ค่อยมีชื่อเสียง เพราะว่าที่เลบานอน มีฮิสโบลละและเมื่อเลบานอนมีฮิสโบลละเนี่ยกองทัพเลบานอนก็เลยถูกมองว่าเป็นกองทัพสายพิราบ อย่างไรก็ดีโจเซฟอานนท์นั้นชนะการเลือกตั้งในรอบที่ 2 ในการลงคะแนนเสียงในระดับของสภา เป็นคนซึ่งไม่เคยมีบทบาททางการเมืองมาก่อน แล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยงาน ซึ่งประชาชนก็นิยม คือทหารเลบานอนไม่ได้ถูกมองว่าสร้างปัญหาให้กับบ้านเมือง ไม่ได้ถูกมองว่าปล้นประชาธิปไตย ทหารเลบานอนไม่ได้ถูกมองว่ารบกับพลเมืองของตนเองด้วย ทหารเลบานอนไม่ได้ถูกมองว่ารบกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย ทหารเลบานอนถูกมองว่ารักษาสันติภาพ เพราะมีฮิสโบลา แล้วที่น่าสนใจคือว่าผบ.ทบ.คนนี้โจเซฟ อาอุนซึ่งขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาได้รับการโหวตในสภาให้เป็นเนี่ยนะฮะตัวเขาเนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับสหรัฐแล้วก็ซาอุดิอาระเบีย แทบจะเป็นตัวแทนของสหรัฐและซาอุดิอาระเบียได้เลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีหรือไม่ดี คือในเลบานอนสหรัฐอเมริกาเขาพยายามที่จะมี footing นิดหนึ่งก็คือมันมีอิหร่านใช่ไหมฮะแบ่งปันอำนาจ ในการควบคุมการใช้กำลังในประเทศเลบานอนไป ในรูปแบบของการส่งฮิสโบลลอฮ์เข้าไปครองเมือง ใช้เลบานอนเป็นพื้นที่ในการทำมาหากิน เสร็จแล้วสหรัฐก็จะเข้าไปมีบทบาทในการชูนักการเมืองซึ่งตนเองนิยม ซึ่งคนนี้เป็นผบ.ทบ.ของ กองทัพสายพิราบของเลบานอน ได้เป็นประธานาธิบดี ที่น่าสนใจคือว่า ประธานาธิบดีคนใหม่นามสกุลเดียวกันกับประธานาธิบดีคนก่อนหน้านี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันโจเซฟอาอุนเนี่ยนะชื่อเดียวกันกับประธานาธิบดีซึ่งจะพ้นจากตำแหน่ง คนซึ่งจะพ้นจากตำแหน่งมีชื่อว่ามิเชลอาอุนนามสกุลสะกดเหมือนกัน และเป็นนามสกุลซึ่งแปลกเหมือนกัน สะกดเหมือนกัน เป็นนามสกุลเดียวกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกัน นี่คือประธานาธิบดีคนหนึ่งของเลบานอนนะคนเก่าและคนใหม่ มีความพยายามในการเลือกประธานาธิบดีมาหลายรอบนะฮะฮิสโบลลอฮ์ก็คอยขวางนะฮะมันมีการแบ่งปันอำนาจกันอะระหว่างขั้วอเมริกา back หรือขั้ว ซุนนีแล้วก็ขั้วชีไอ ที่ฮิสโบลลอฮ์ back อะไรเงี้ย มันมีการเมืองเชิงนิกายของศาสนา ในประเทศเลบานอนอีกทีหนึ่งแล้วมันมีการเมืองแบบที่ Palestinian Authority ก็ต้องการมีบทบาทในเลบานอน อเมริกาก็ต้องการมีบทบาท อิหร่านก็ต้องการมีบทบาท อิสราเอลเนี่ยก็ต้องการมีบทบาทในเลบานอนด้วย ตอนที่มีการหยุดยิง 60 วันเนี่ยในสงครามซึ่งเลบานอนมีกับประเทศเพื่อนบ้านเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีการหยุดยิงกันเนี่ย ฝรั่งเศสและสหรัฐจะเข้าไปมีบทบาทในการร่วมเจรจา แล้วก็ปรากฏว่าประธานาธิบดีอาอูนคนใหม่เนี่ยในอดีตเนี่ยสมัยที่เป็นทหารเนี่ยก็มีบทบาทร่วมด้วยในการเจรจา ให้มีการหยุดยิงในแต่ละรอบ เข้าใจว่าระยะหลังเขาก็มีบทบาทในการที่ทำตัวเป็นสาย ทำตัวเป็นทำไมมันหันไปข้างนู้นโอเคทำตัวเป็นสายพิราบ ทำไมมันหันทำไมกล้องมันหันหนีผมอ่ะ เฮ้ยหันมาดิโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Come on man คือไอ้กล้องเนี้ยมันเป็นหุ่นยนต์ฮะ จู่ๆมันจะหันไปหามุมนู้นมุมนี้เองฮะแต่ว่าไอเดียคือมันต้องโฟกัสที่ใบหน้าผม จู่ๆมันก็หันหาอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ตลกมาก ที่ผมชอบบันทึกด้วย cam อันนี้ เพราะว่า gimbal อันใหม่เนี่ยมันสนุกฮะ แล้วมันก็เนี่ยบันทึกไปแล้วก็ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของคลิปยาวของรายการนะฮะ มันหันหนีฮะ น่ารักดี แต่เก็บไว้นะฮะ อย่าเซ็นเซอร์ออก ส่วนแคนดิเดตของฮิสโบลเลาะห์ที่ back เนี่ย ซึ่งมีชื่อว่าสุไลมานฟราเจอีเนี่ยเขาถอนตนเองออกไปนะฮะ โอเค ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก ผมแค่จะ รายงานให้ทราบนะครับ ผมแค่จะรายงานให้ทราบ ข่าววันนี้เหมือนกับเยอะ แต่จริงๆ ไม่เยอะสักเท่าไหร่ มีแค่ประมาณนี้นะครับ นั่นคือ Live ยามเช้าวันนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมบอกท่านผู้ชมว่า ข่าวต่างประเทศมันจะมีเข้ามาอยู่ตลอดนะฮะกลางคืนจะเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นยามเช้าก็จะมีสรุปแบบนี้ เสร็จแล้วตอนสายๆเนี่ย ผมนั่งเช็คดูอีกที ถ้ามีประเด็นอะไรอะไรอีกรอบ เดี๋ยวผมไลฟ์อีกรอบแล้วกัน นะครับ Enjoy your coffee นะฮะ Enjoy your coffee in the morning. It's a Friday, so have a great Friday. สวัสดีครับ